สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเสือจะมาอ่าน นิทานกันนะคะ เรามาเริ่มจากนิทานเรื่องไหนดีนะ เอ่ เอาค่ะ ราชาสีห์ไม่ใช่ ราชสีห์ขนปุยกับ หนูจี๊ดราชสีห์ ขนปุยกับหนูจี๊ดตัวจ้อยนี่นะคะ อันนี้ พวกเราเคยฟังมาแล้วเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ นอนหลับ สบายจัง อันนี้คือเรื่องยิ้มหวานหน่อยจ้ะ นี่ก็เรื่องโควิดไม่ติดเหมียวเหมียว อันนี้ก็ หนูจี๊ดติดจอ
ติดจอ
นี่คือแปรงฟันด้วยกันไหมจ๊ะ
ขอดูหน้าปกด้วยค่ะ เรื่องอะไร นั่นแหละต่อไปเลย
ติ๊กตอก ทำไมมันชื่อสั้นจัง
มันคือ TikTok นั่นแหละ มันมาจากคำนี้แหละ ติ๊กตอก
เรื่องติ๊กตอกไม่รู้ ดูติ๊ก
อ่ะค่ะ ค่ะ
ทุกมื้ออร่อยจัง ด้านไหนอะแม่
ก็นั่นแหละ
ปิดไฟหน่อยนะ
ให้ดูดีๆหน่อยค่ะ ปกก็ยังไม่ทันได้เห็นเลยเอาไปแล้ว ค่ะ
ฟอฟันสนุกจัง พะเยาเหรอ
เทย่า <laughs> นี่แหละผลของการไม่ค่อยจะอ่านภาษาไทยนะเนี่ย ต้องซ้อมบ่อยๆนะ เออ
เท
งงเลย
ย่าใส่หน้ากากอนามัยปิดปาก
งงเลยค่ะ
เทโย ผิดด้านอีกแล้ว ขอมงกุฎ ได้ไหมคะ คะมาจากไหน
เอา
ฟอฟันแข็งแรง
แข็งแรงไม่ใช่แข็งแรง
โอ้โห ฮิปโปตัวใหญ่ ไหน
เอา
อ้าวหมด
หมดแล้วอ่ะจะเล่าเรื่องไหนว่ามาค่ะ เรื่องไหนก่อนคะ หลับตาหยิบเลยค่ะ
แนะนำหนังสือก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่าวันต่อมานะคะ บ๊ายบาย